โอ้ยสวยงามสวยงามครับท่านสจเล่นะครับขอบคุณนะครับที่ รังสรรค์สิ่งสวยงามให้เฮาเบิ่งนะครับนี่คือบั้งไฟล้านอเฉลิมพล ชุดพลุไฟประดับสวยงามครับ โอ้โห โอ้ เอาละครับมาแล้วครับบั้งไฟล้านบั้งแรกในชีวิตของท่านสจโอเล่นะครับนะ คุมหางมาเองเลยละนะครับ นี่คือบั้งไฟล้านนะครับ
หางนี้กันได้แต่ก็ได้นะแต่ว่าหางนี้เป็นตัวเล็กน้อยแล้ว
บางใหญ่ค่ะ
ส่วนไปรีบ
อูรูดเลย 4 เมตร 4 เมตร
ครับหางใหญ่
บั้งไฟล้าน4 เมตรก็สิประมาณนี้นะครับทอ8นะครับทอ8อ๋อเฉลิมพลนะครับบั้งแรกของค่ายเลยละนะครับของท่านสจนะครับ ท่านสจกะ ทำพิธีนะครับบูชาฐานเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับ ขอให้ผ่านเลข400ด้วยเถิดด้วยเถิดสาธุสาธุ
ไปแล้วพี่น้อง หลายไปหลาย
ทำพิธีแล้วนะครับ
ทำพิธีแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้
ขอให้ได้เลข400เด้อ
ไป
ให้ได้เลข400เด้อของไฟล้านเด้อ
เบา ครับจะมาถ่ายเป็นลักษณะที่ไปปั้นเนี่ย
สจโอลี่นะครับ
ไปปั้นไปม้นไป
พี่น้องครับไปเบื้องต้นต่อไปเลยนะครับ
เบา แต่ว่า พ่อได้พ่อที่ว่าเป็นตัวได้รวดเร็ว วางหางได้สมบูรณ์แบบ กับเรื่องตัวนี้180 พัน ได้เยอะได้เยอะ ลอยต่ำลงขึ้นต่ำลงเบาๆนะครับเทพสมพร
เสร็จสับเรียบร้อยครับกับพิธีบูชาฐานท่านสจโอเล่นะครับอเฉลิมพลนะ
250 โอ้ แฟนพันธุ์แท้นะครับตาม ที่แผนกคำนวณคิดแล้ว
บั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟล้านอเฉลิมพลนะ
ให้พี่น้องเบิ่งเลข70 ไปหา 80นั่น
อเฉลิมพล อเฉลิมพลนะครับ
เบอร์เลยนะครับ
บังใหญ่ยัง
ตำแหน่งหางพุ่งควัน
บังนี่ยาว4 เมตรเด้อนะครับเป็นบั้งไฟล้านขนาดหน้า8 นะครับ
คอยยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆ 80ผ่านไป
เอาเส้นเก้า
เชือก
เส้นนึงมันต้องมาพิ้งออกมาแตกได้หลาย
เขาดีลงดี
แตกได้หลาย
นั่น ว่าไปอีกละ
คอยยกคอยเรียนเขาคุมควันไป คุมควันคือเสกควัน
อยู่ในช่วงของการเตรียมที่จะเอาบั้งไฟล้านขึ้นฐานนะครับท่านสจกับเข้มงวดอยู่นี่ละนะครับอ.เฉลิมพลบั้งไฟล้านนะครับ บั้งแรกของค่ายบั้งแรกในชีวิตผมนี่นะครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันในมือนี้นะครับอ.เฉลิมพลบั้งไฟล้านนะ
กับพี่น้องแฟนมันแดงครับ
มีพลุประดับด้วยนะครับมีพลุประดับจากเหน่งน้ำใช้พร้อมนะครับ พลุชุดเต็มเลยละนะครับ
มีในฟังในกา
พลุ เหน่งน้ำชัยไฟเวิร์กนะครับ ระบบ
มีน้ำหนักเท่าประมาณ
ผู้บ่มีลำดาบแน่นอนบ่มีจอดปอกนะครับผู้
10 30
เต็มระบบนะครับเต็มระบบกับเหน่งน้ำชัยนะ
17 ครบไป17 ครบ
ครับทีมงาน
ตอนสุดท้ายมัน
ของ
เตรียมประดับกับบั้งไฟล้านนะครับนี่คือบั้งไฟล้าน
ต่อผู้เล่นเป็นผู้สมัครนะครับ
เอาละครับบั้งไฟล้านขึ้นฐานนะครับนี่คือบั้งไฟล้านอ.เฉลิมพลนะครับ
ผมอยู่ใต้ฐานหาบอกเลยเด้อเดี๋ยวมันตุ๊บตับตุ๊บตับกันกับระวังนะครับจะประมาทนะครับ
ปล่อยกันลงที่สตอน
อย่าไปประมาทก็นั่น
ครับ
ค่อยๆค่อยๆ เบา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 หางไปแนบฐานด่วน แนบเข้าไปแนบเข้าไป
คนดึงหลายนะครับคนซอยก็ดึงหลายนะครับสำหรับอ.เฉลิมพลนะครับ
ครับอีกเรื่องนึงนะครับอีกเรื่องนึงจะฝากครับทางค่ายไฟเด้อ เรื่อง
บอกแล้วใส่
โอ้ยไปดูแลเป็นพิเศษ
ให้ท่านเปลี่ยน
บอกแล้วใส่สองตองแล้วมันขาด
สองตองซะสองตองซะ หามาอีกตองหนึ่งนะหามาอีกตองหนึ่ง
โอ้เส้นน้อยบ่
เอาละครับคืนฐาน กำลังสีข้องตองนะครับ สำหรับอ.เฉลิมพลนะครับบั้งไฟล้านนะครับอ.เฉลิมพลบั้งไฟล้านนะครับ
นี่
แน่นอนของใหญ่ เอาคุยกันแน่แล้วนี่ คุยครับ ผมมาเรียนก่อนเลยครับ คุยของมารีแล้วจังไปคุยของเจไมเจไมมาแล้วบอก โอ้ซาเด้อท่านเด้อซาเด้อนะครับ เดี๋ยวนะครับ กัน มันกับเขากูกับโชคสมบัตินั่นล่ะ
พี่น้องครับ ตอนนี้บั้งไฟล้านของทีมงาน
กูนี่กูต่อไปถึงแล้ว
อเฉลิมพลกา ตั้งอยู่บนฐานแล้วนะครับพี่น้อง
ทำก่อนทำก่อน ผู้ต่อไปละทำได้กันแต่ว่าต้องเป็น
นี่มือต้อบั้งไฟล้าน
ของสุขสมบัติประมาณ
มันนะนี่
ต่อเจไหมนะ
อเฉลิมพลครับบั้งไฟล้านอเฉลิมพล
เจไหมประมาณนะเจไหมครับ
มือต่อ
ครับคุณกุชุ่มต่อเจไหมเด้อ โชคสมบัตินี่ต่อผู้มานี่นะครับ
เอาละครับอยู่ในช่วงของการล็อกหางนะครับสำหรับบั้งไฟล้านอเฉลิมพลนะครับของท่านสจโอเล่ในมือนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นแต่งตัวล็อกหางก่อนนะครับ เอาไปเปิดขึ้นสร้างกันเนี่ย
ถึงไฟปูดทำ
สร้างบ่ครับบางนี้มีเงินสร้างบ่ครับ
หัวแดงสีลงตรงกลาง
ไปเปิดขึ้นสร้างกันเนี่ย
เอาบางนี้มีเงินสร้างบ่ครับ
ไปเปิดพุ่น ลูกน้องอย่ากวนอย่ากวนลูกพี่นะ
เงินสร้างมีบ่ครับ
กลับมาแคบเอาแล้ว
ได้ไปถามมึงไปถามมึง
มาแคบเอา
มีเงินสร้างบ่ครับ
ไปถามมึง
ไอ้ดอกมีเงินสร้าง
แล้วก็
ไปถามมึง
ยิงเบา
ไอ้สังเอาบ่
อาจจะตีขึ้น
เอา 250 สร้างนี่รอรับเงินสร้างอยู่นี่
สร้างจากไร่ยี่หาครับ
ไปนะครับขาดความ
250แม่นบ่ครับ 120 150
ไปลอยเลยไปลอย
ความตกทำว่านะครับ
ไป 200ผมเอาเองก็ได้ครับลูกพี่ครับเอาบ่ครับ
เป็นไฟฟ้า
อันนี้หยอกกันนะครับอันนี้หยอกกันหยอกลูกพี่นะครับหยอกลูกพี่
บั้งไฟล้านครับผมบนฐานครับ
เราให้เพิ่นติดตั้งบั้งไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะถอยไปใกล้ๆนะครับ
ครับยายลองมาคือจะเวลาแล้วยายลองนะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยนี่คือบั้งไฟล้านขนาดหนา8นะครับ
ไปถึงยังไปดอกนิดนึง
ยาว 4 เมตร
ยายลอง
อเฉลิมพลนะครับมันๆนะเดี๋ยวไปผู้ไฟประดับจากเหน่งน้ำใช้น้ำเดี๋ยวไปเบิ่งกันสวยๆนะครับ
เรื่องประกัน
40ผ่านไป เบิ่งเลข400เลย
บั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟล้านนะ
กับพี่น้อง เรื่องบั้งไฟล้าน
ใกล้สิแล้วแล้วละในการติดตั้งนะครับ
กับเรื่องบั้งไฟล้านกฎกติกาบั้งไฟล้าน สู้แตกค่าฐาน หายเจ้าสู้แตกค่าฐานหายเจ้าเรื่องราคาตกลงกันเองนะครับรับทราบนะครับ
นี่คือกติกาบั้งไฟล้านนะครับนี่คือกติกาบั้งไฟล้านชัดเจนนะครับ
สื่อนำมาเด้อ
โอ้ บั้งไฟล้านอเฉลิมพล โอ้สวยงามสวยงามครับท่านสจเล่นะครับขอบคุณนะครับที่ รังสรรค์สิ่งสวยงามให้เฮาเบิงนะครับนี่คือบั้งไฟล้านอเฉลิมพล ชุดไฟประดับสวยงามครับ โอ้โห
ความสวยงามประการตาเป็นเรื่อง
โอ้ ให้โด่งให้ดังนะครับให้โด่งให้ดังคือจังผู้เด้อท่านสจ นะ มาเบิ่งครับนี่คือบั้งไฟล้านของอ.เฉลิมพล ท่านสจเล่สร้างสรรค์นะครับ
บั้งไฟนี้เป็นบั้งไฟ บั้งแรก ของค่ายอ.เฉลิมพล กับผมตอนนี้ขออนุญาตบั้งไฟนี้จงโชคหมานขึ้นเทียมที่ไปสู่ฟ้าพญาแถน
สองดูฮีเป็นคนปล่อยนะครับ
2 1 ไป
ไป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  โอ้โห นี่ บังแรกกันทั้งที่แล้วครับบังแรกนะครับ
ที่สามารถทำให้บั้งไฟล้านรับได้
บังแรกนะครับบังแรก ของแรกในค่าย ขอบคุณท่านสจโอเล่นะครับสจคนโกเมืองยโสนะครับรู้จักและจะรักเองนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่สร้างสรรค์ขึ้นมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับนี่คือบั้งไฟล้านนะบั้งไฟล้าน
โอ้โห การไหลการโอ้โห เรียบร้อย การนี่ต้องรุ่นว่าสีบ้านอยู่เต็มใด นะครับ พอเดี๋ยว พอ
ควรกลบควรกลบนะครับควรกลบอ่ะ เอาแล้วมีดันหน่อยๆนะครับพ่อแดบอกนะครับ รุ่นกันเบิ่งกันไปก่อนนะครับสำหรับบั้งไฟล้านของท่านสจโอเล่นะครับ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆแล้วนะครับขึ้นได้ขนาดนี้ ในการเห็นบั้งไฟล้านเทื่อแรกนะครับในชีวิตนะครับอ.เฉลิมพลนะอ.เฉลิมพลเดี๋ยวรุ่นเวลาสุดท้ายไปเลยครับ มันๆนะอ.เฉลิมพล เอาละครับรุ่นเวลาของอ.เฉลิมพลนะครับโอ้ยท้องฟ้ากับสีสวยงามนะครับ160ผ่านไปโอ้ยท้องฟ้าครับพี่น้องสีสวยงามครับสีสวยงามสี บ่ค่อยเห็น บรรยากาศอะไรกับสีท้องฟ้าลักษณะนี้นะครับ โอ้สวยงามสวยงาม
แต่อยู่ในตำแหน่งที่สูง ลงดีนะครับ แต่หางเป็นขาว108คะแนนผ่าน
185ผ่านไป
ปรมาจารย์การบังไฟฟันธงเลยบอกว่าที่ผ่านบอก
รุ่นเวลาไปนำกันครับกับบั้งไฟล้าน อ.เฉลิมพล แล้วก็เบิ้งท้องฟ้างามๆอุ้ยบรรยากาศงามแฮงตามลงมาแล้ว เวลา210 วินาทีนะครับ210นะครับบั้งไฟล้าน อ.เฉลิมพลขอบคุณท่านสจ.โอเล่เมืองยโส รู้จักแล้วจะรักเองนะครับขอบคุณหลายๆครับ